โควิดวันนี้ ไทยพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้า ราย เสียชีวิตอีก หกสิบสอง ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้า ราย ผู้ป่วยสะสม สองล้านแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบสี่ ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม สี่ล้านสามแสนแปดพันสามร้อยสิบเก้า ราย เสียชีวิต หกสิบสอง ราย เสียชีวิตสะสม สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ราย หายป่วยกลับบ้าน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ราย